ฉันมีเรื่องที่จะสารภาพกับนาย ฉันมีเรื่องจะสารภาพกับนาย ฉันเผลอซื้อหวยงวดที่ผ่านมา ก็โดนแดกทุกงวด ไม่เข็ดหรือไง นายก็รู้ มันคือความหวัง ฉัน ฉันสืบหาทั่วหาเลขไปทั่ว เกจิไหนดี อาจารย์ไหนดัง ฉันศึกษาหมด แม่งให้เลขไม่เหมือนกันสักเจ้า ให้เหมือนกันก็ไม่ original สิ ต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่ กว่าจะถูกเลขหวยเลขท้ายสองตัว ให้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้าง แต่รู้ไหม ถ้างวดไหนใจแข็งไม่ยอมซื้อ ไอ้เลขที่คิดเอาไว้ แม่งออกสองตัวตรงๆ ไม่ต้องกลับเลขเลยด้วยซ้ำ งวดหน้าว่าจะเลิกแล้ว ซื้อหวยก็เหมือนวัดดวง เลิกหวังพลังแรงๆ แล้วก้มหน้าก้มตาหาทาง หลุดพ้นจากความโศกให้ได้กันดีกว่า ซื้อหวยให้ถูกง่ายกว่าไหม ได้คนถูกหวยกินดื่ม